มาแล้วหมูอินเตอร์ลดจัดหนักกับโปรโมชั่นสุดคุ้มทุบราคาท้าโควิด เนื้อหมูราคาพิเศษ เนื้อหัวไหล่หมูกิโลกรัมละ 127 บาท อ้อมคอหมูกิโลกรัมละ 121 บาท ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ สะโพกหมูกิโลกรัมละ 129 บาท สันนอกหมูกิโลกรัมละ 137 บาท เท่านั้นยังไม่พอ เนื้อไก่สดเราก็มีนะ อกไก่กิโลกรัมละ 48 บาท สันในไก่กิโลกรัมละ 50 บาท และใหม่ล่าสุดกับเนื้อวัวคุณภาพดีจากหมูอินเตอร์ เนื้อซี่โครงกิโลกรัมละ 159 บาท เนื้อสะโพกกิโลกรัมละ 269 บาท ช้าหมดอดนะจ๊ะ ไส้กรอก BK ไส้กรอก PRK ซื้อ 3 แพ็คคุ้มกว่า จัมโบ้ไก่รมควัน ฮอทดอกรมควัน ชิคเก้นไบต์ ไก่ชิคเก้นไบต์ ค็อกเทลแดง ค็อกเทลหนังกรอบ 3 แพ็ค 100 บาท ย้ำ 3 แพ็ค 100 บาทเท่านั้น สำหรับสายชาบูหมูจุ่มเราก็มีนะ แพ็คเล็กแช่แข็งราคาประหยัด 20 บาท ปลาดอลลี่หั่นชิ้นติดเนื้อท้อง หมึกวงไม่ลอกหนัง ปูอัดกระทะ กุ้งบาร์บีคิว เต้าหู้ปลา แพ็คละ 20 บาทเท่านั้น สามชั้นกระทะแช่แข็ง แพ็ค 1 กิโล 145 บาท น่องไก่ล้วนแช่แข็ง แพ็ค 1 กิโล 60 บาท หมูบดติดมัน 25% แพ็ค 500 กรัม 50 บาท และแพ็ค 1 กิโล 100 บาทเท่านั้น รีบเลยที่หมูอินเตอร์ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคมนี้เท่านั้น แล้วพบกันนะที่หมูอินเตอร์ หมูอินเตอร์ หมูไก่ครบ จบที่เรา